ครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ กับผมนายวุฒิพันธุ์วิชัยรัตน์ จะขอ อ อนุญาตนะ ก่อนอื่นกับผมขออนุญาตที่จะขอบคุณ ท่านประธานคตงนะครับท่านกรรมการคตงนะครับ ที่เคารพครับ ที่ได้กรุณา ให้ มีการพัฒนาการอย่างดียิ่งตลอดมานะครับตามลำดับนะครับ ก็ขอชื่นชมกับท่านด้วยนะครับแล้วก็จะขออนุญาต เรียนข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ โดยสรุปบางประการสักเล็กน้อยครับ ในประการที่หนึ่งครับ นโยบายการตรวจเงินแผ่นดินประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน นะครับ ประกาศกำหนด ได้กำหนดให้มีสาระสำคัญครบถ้วน ตามที่พรปว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนด และเป็นไปตามกรอบหลักการของพรบว่าด้วยวินัยการเงินการคลัง ของรัฐ รวมทั้งพรบว่าด้วยวิธีการงบประมาณ นะครับ อย่างไรก็ตามครับเมื่อพิจารณาถึงหลักการที่กำหนดไว้ในพรบวินัย ตามในมาตราหก ก็ได้กำหนดให้การดำเนินนโยบายการคลังและการบริหารจัดการทางการ เงิน การคลังต่างๆในภาพรวมนะครับ ก็น่าจะมุ่งหมายต่อเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ ที่ จะให้เกิดความเป็นธรรมในสังคม และประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ ตามนัยยะมาตราเก้าด้วยนะครับ นอกจากนั้นพรบวินัยเนี่ย ตามนัยยะมาตราสามสิบสอง กำหนดให้การจัดเก็บรายได้ที่เป็นภาษีอากร ให้พิจารณาถึงความเป็นธรรม ความเสมอภาคและการไม่เลือกปฏิบัติด้วย ซึ่งทั้งสามหลักการดังกล่าวนะครับ ก็ถือเป็นเป้าหมายหลักของสังคมไทย ในปัจจุบันที่ต้องการบรรลุอย่างยิ่ง ดังนั้น กระผมจึงขออนุญาตที่จะเรียนความเห็นว่าถ้าหากได้กำหนดไว้ในทิศทาง เป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ของนโยบายการตรวจเงินแผ่นดิน ก็จะทำให้นโยบายตรวจเงินแผ่นดิน มีความชัดเจน และสมบูรณ์ครบถ้วนยิ่งขึ้นครับ ในประการที่สองครับ เนื่องจากปรากฏว่า ตามที่ได้พิจารณารายงานนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินนะครับที่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน กำหนด ทุกปีงบประมาณที่ผ่านมา รวม ทั้งปีนี้ด้วยนะครับผมได้พิจารณาเห็นว่าคตง.ได้กำหนดนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินไว้ครบถ้วนในสาระสำคัญ ตามที่กฎหมายกำหนดตลอดมาครับ โดยกำหนดทิศทาง เป้าหมายและผลสัมฤทธิ์การตรวจเงินแผ่นดิน ตรวจสอบการดำเนินนโยบายการคลัง การจัดทำงบประมาณการใช้จ่ายเงิน การจัดหารายได้ เป็นไปตามพรป.ว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน นะครับ และหลักการของกฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐ ที่มุ่งเน้นการดำเนินการ เพื่อจะให้เกิดผลสัมฤทธิ์ เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ที่มีเสถียรภาพ ยั่งยืนทางการคลังเกิดประโยชน์สูงสุดแก่รัฐและประชาชน ไม่เกิดภาระทางการคลัง และความเสียหายแก่การเงินการคลังของรัฐ ครับ แต่จากการพิจารณารายงาน ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งสตง.จะต้องตรวจเงินแผ่นดินให้เป็นไปตามนโยบายการตรวจเงินแผ่นดิน และหลักเกณฑ์ที่คตง.กำหนด ซึ่งผลการดำเนินงานทุกปีที่ผ่านมาอาจสรุปได้ว่าการปฏิบัติงานส่วนใหญ่ ยังคงมุ่งเน้นที่ตรวจสอบการดำเนินนโยบายทางการคลัง การตรวจสอบทางการเงิน และการตรวจสอบการใช้จ่ายเงิน ทรัพย์สิน ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามกฎหมายระเบียบนะครับ มากกว่าการตรวจสอบที่มุ่งวิเคราะห์ถึงผลสัมฤทธิ์ การบรรลุเป้าหมายมีประสิทธิภาพคุ้มค่าตามนโยบายที่คตง.กำหนด เท่าที่ควรนะครับ ดังนั้น ผมจึงขออนุญาตที่จะมี อาจมีข้อสังเกตนะครับให้ ทางคตง.ได้พิจารณา เพื่อให้มีระบบการติดตามประเมินผล การดำเนินงานตามนโยบายคตง.ในแต่ละปีอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะได้ทราบผลการดำเนินงานผลสัมฤทธิ์ ตลอดจนปัญหาและอุปสรรคนะครับ สามารถพิจารณานำมาพัฒนาปรับปรุง ให้การดำเนินงาน ตรวจสอบเงินแผ่นดินของสตง.เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ตามนโยบายยิ่งขึ้น และเป็นไปตามหลักการ และเจตนารมณ์ของกฎหมาย วินัยการเงินการคลังของรัฐ และพรป ว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน อย่างสมบูรณ์ถูกต้องต่อไปครับก็ขออนุญาตใช้เวลาท่านเพียงเล็กน้อยสุดท้ายก็ขอ เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เอาใจช่วย ท่านประธานท่านคตงและสตง โดยครับครับขอบพระคุณครับ